และนี่นะคะคือ First Anniversary Central นครปฐมปฐมบทของความสุขค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพี่ๆแดนเซอร์นะคะ และนักแสดงทุกๆท่านด้วยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องพูนสุขด้วยนะคะ น้องพูนสุขน่ารักมากๆเลย นี่น่ารักไหมคะพี่พลนี่น่ารักมากน้องพูนสุขเต้นเก่งมากเลยนะคะ โชว์สเต็ปได้ น่ารักเหลือเกิน น้องพูนสุขลงดีๆนะลูก นี่ต้องเอียงข้างนะคะ เพราะว่าเดินตรงๆไม่ได้ติดลำโพงนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ ได้ดูละครเรื่องนี้ไหมคะ นี่ไม่ธรรมดาวัน มาเกือบทั้งเรื่องนะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ คุณโบเมลดาค่ะ คุณพลนวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณป๊อบธัชทรค่ะ
สวัสดีครับ
โบทาราค่ะ น้องเรนเดียปริศยาค่ะ สวัสดีค่ะ และจีน่าอภัสราค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย ละครเรื่องนี้จะบอกว่าดังมากแล้วก็เป็นกระแสมากๆเลยนะคะ ยังไม่จบแต่ใกล้จะจบแล้ว
ใช่ค่ะใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วโค้งสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวให้หลายๆคน recap ตัวละครแต่ละตัวหน่อย ของตัวเองก่อนเริ่มคุณโบก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะโบเล่นเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะรับบทเป็นบุญตานะคะ ก็เข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของละครเรื่องนี้แล้วค่ะ ก็จะได้เห็นว่าฝั่งแม่สามีของอีฉันก็คือคุณฉายเนี่ยเขาจะแกล้งอะไรเราอีกไหมแล้วเราจะมีใครเข้ามาเพิ่มในชีวิตอีกหรือเปล่า
ค่ะ ไอ้
เราจะมีอุ๊ยแบบ
เอ๊ะ
เบบีหรือเปล่าหรือยังไง
อะยังไงอะคุณฉาย
ต้องรอดูค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ ผมพลวัฒน์รับบทเป็นคุณฉายนะครับ ก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่โบบอกไปเหลือ 3 ตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าคุณฉายจะมีวิธีจัดการกับแม่ของตัวเองยังไง ที่จะให้ยอมรับบุญตาเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านให้ได้นะครับ ผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะ นี่
คุณป๊อปนะคะ คุณป๊อป คุณป๊อป
ครับ ก็
พี่เผือก พี่เผือก
ครับสามตอนสุดท้ายของผมก็วุ่นวายไม่แพ้เพื่อนๆครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ติดตามครับ เพราะว่าคู่ของผมเองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังต้องติดตามกันต่อครับ
คุณโบ๊ทล่ะคะ คุณโบ๊ท
ครับผมก็ในเรื่องตอนแรกเป็นพระช้างครับ แต่ตอนนี้เป็นคุณช้างแล้วก็มาคอยเชียร์ให้ทั้งแม่บุญตากับคุณวิชาเนี่ยรักกันด้วยดีไม่โดนคุณแม่เนี่ยมาขัดขวางครับผมก็จะคอยแบบเป็นหน่วย support เขาส่วนกับจำเลียงเอ๊ะไม่ใช่
เจียค่ะ
ลำเจียกก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปแต่ก็อยากให้ติดตามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับผม
ใช่ค่ะเรนเดียปริศยานะคะรับบทเป็นลำเจียกค่ะ
ค่ะ
ก็ถึงแม้ว่าจะตุยเย่ไปแล้ว แต่ก็อยากให้มาลุ้นกันว่า
ค่ะ
3 ตอนสุดท้ายลำเจียกจะได้กลับมาไหม
ฟื้นคืนชีพ
หรืออาจจะไม่ได้กลับอันนี้ก็ไม่รู้ถูกไหม
ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่า
อาจจะได้ อาจจะได้เจอลำเจียกอีกก็ได้
หรือเปล่า
วิญญาณ
อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะ ต้องรอดูนะคะ
ต้องรอติดตาม
ใช่
คนสุดท้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่าภัสรานะคะ รับบทเป็นนกน้อยค่ะ
เอนกน้อยเนาะ
ก็สามตอนสุดท้ายต้องมาลุ้นนะคะว่านกน้อยเขาเดินไปไหน <laughs> เขาจะกลับมาหรือเปล่า ต้องมารอลุ้นดูนะคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่า feedback คือดังมากดีมาก แต่ละคนโอ้โห เป็นยังไง feedback ที่มาถึงตัวเรากับละครเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
สำหรับโบก็ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ หลายคนก็จะไม่ค่อยเรียกโบแล้วจะเรียกแม่บุญตา
อ่า
คุณฉายอยู่ไหนอะไรเงี้ยหนูก็บอกคุณฉายทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันครับ ของผมคือคุณฉายบุญตาวันนี้ไม่มาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช
ปู่ตาติดอีเวนต์
อีเวนต์เขาเยอะ
อะไรอย่างนี้ บุญตาเป็นเตะบอลเข้าโกอยู่เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ ยิงเข้าประตูด้วยนะคะ อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วคนอื่นเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วน้องๆล่ะคะน้องๆเป็นไง
ของหนูก็โดนทักทุเรียนเยอะเลยค่ะ สงสัยช่วงนี้หน้าทุเรียนมั้ง
กำลังออกดอกออกผลพอดีช่วงนี้
ใช่ค่ะ feedback ดีมากค่ะ ตอนนี้คือส่วนมากคนจะเรียกว่านกน้อยค่ะ
นกน้อยนี่พี่นกต่อเอง อ่ะพี่ป๊อปล่ะคะพี่ป๊อป
ครับก็ ทั่วๆไปก็เรียกว่านั้นเผือกไม่เรียกป๊อปแล้วใช่ตามเวลาเจอแบบ คนดูอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ทุกคนดูละครเราเยอะๆครับ
คนอื่นน่ะเรียกเผือกแต่เนี่ยอยากเรียกว่าที่รักได้ไหม
เลยเหรอพี่บู เลยเหรอ เฉยเลย
สนุกเอง
ครับ
เธอว่าไงบ้างคุณโบ๊ท
อ๋อจะเรียกผมว่าที่รักด้วยไหมฮะอ๋อไม่ <laughs> อ๋อ
เรียก น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทอันนั้นเป็นน้องอันนี้ เผือก
เออ อ่าอ๋อของผมก็โดยส่วนตัวชอบแบบ เดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเย็นๆก็คนจะทักว่าอุ๊ยดีใจจังเจอคุณช้างด้วยกำลังกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออเขาก็จะเป็นแบบ
พวกคนจำเราได้จากละครแล้วเล่นเดียล่ะคะ
ใช่
ของหนูก็เหมือนกันค่ะ มีคนเรียกจำเหลียกลำเงียกลำเจียกทุกอย่างเลย มาหมดเลยที่ไม่ใช่ชื่อลำเจียก
อ่า
เพราะว่าอิทธิพลมาจากคุณโบเขาค่ะเขาเรียกหนูในซีน
อ่า
คนก็เลยเรียกว่าจำเหลียกกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆไม่ได้มีในบทนะพูดผิดเอง
พูดผิดเอง
ใช่ค่ะ หลายชื่อค่ะบางคนเรียกช่อเป็นนวลเรียกนวลเป็นช่อเรียกช่อเป็นนอเรียกนวลเป็น
เรื่องจริง
เป็นอย่างนั้นไปเลยค่ะ
ก็คือต้องพบแพทย์เรื่องปัญหาเรื่องลิ้นไก่
เหมือนมันหลายคนช่วงแรกๆล่ะค่ะ ลำเจียกนี่จะพูดลำจำเหลียกละ
จำเรียน
มันก็จะยากนิดนึง
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วคุณโบเนี่ย skill การใช้สมองเขาจะเป็นคำผวนตลอดเวลาไม่ก็ภาษาลู ก็เลยอาจจะมีการแบบว่าเพี้ยนบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นแบบว่าทำให้พี่ๆหลายๆคนจำน้องลำเจียกจำเลียง
ค่ะ
ใช่ด่าได้พี่คนเดียวกันค่ะพี่โบ
คนเดียวกัน
ใช่
ได้ค่ะ
คนเดียวกันนะอ่ะต้องถามหน่อยดีกว่าทั้ง6ท่านเนี่ยเคยมีโอกาสได้มาที่เซ็นทรัลนครปฐมก่อนหน้านี้ไหมคะหรือว่าวันนี้คือครั้งแรกเลย
หนูครั้งแรก
ครั้งแรก
ใครครั้งแรกครั้งแรก
ใช่หนูมาครั้งแรก
มีใครเคยมาแล้วบ้างมีใครเคยมาแล้วบ้าง
เคยมาค่ะ
โบเคยมา คน
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
นี่หลายคนมาครั้งแรกแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างคุณเดินมาเนี่ยเซ็นทรัลนครปฐมนี่เขาไม่เหมือนที่ไหนเลยนะเขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเขาเองของนครปฐมเลยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานครบรอบ1 ปีของเขาคะ
ใครก่อนดีคะ
ใครก่อนก็ได้เป่ายิงฉุบเลยอ่ะน้องโพดก่อนน้องโพด โบไม่ต้องทำตามขนาดนั้นก็ได้ลูก
ขอโทษขอโทษคือก็ทำให้เอาใครก่อน
ก่อนเลยก่อนเลยไหนพูดแล้ว
ไปสุดไหมล่ะ หนึ่งสองสามชนะไปก่อนเลยครับ
ครับก็ดีใจมากๆนะครับผมคือตั้งแต่เดินเข้ามาคือเห็นถึงความยิ่งใหญ่ด้วย แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบครบเลยอยู่ในที่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกินช้อปปิ้งแฟชั่นต่าง ๆ รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ pet friendly ใช่ไหมซึ่งส่วนตัวคือเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วด้วย เลี้ยงน้องน้องสุนัขอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ใช่ชอบมาก
ที่นี่ก็คือสามารถพาน้องหมาน้องแมวเมื่อสักครู่นี้คุณเห็นมีพี่เขาอุ้มน้องอ่ะ เดินแบบโอ้ช้อป
ใช่
ๆใช่
ปิ้งเพลินเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่นี่ที่สำคัญเขายังดึงเอกลักษณ์ของ วัดพระปฐมเจดีย์มาใส่ด้วย จะเห็นจากเสาก็ยังจะมีความเหมือนเป็นอิฐแดงมาใส่
ใช่
ให้มีเอกลักษณ์ของนครปฐมมาใส่อยู่เหมือนกันค่ะ ดีมากๆ แล้วก็ โซนของกินดีมากเลยนะคะ ถึงจะไม่ใช่วันงานครบรอบ1 ปี ก่อนหน้านั้นของกินก็ดีมาก
ใช่ เป็น semi outdoor ด้วย สามารถใครอยากจะไปนั่งแบบแนวแบบ
ใช่ค่ะ
outdoor สูดบรรยากาศก็ได้ชิลๆได้หรือใครร้อน
ชิลๆ ใช่ดีมาก
กินเผ็ดเหงื่อแตกก็เข้ามาด้านในได้
ถูกต้อง
ตอบโจทย์มากๆเลยเออแล้วน้องป๊อปล่ะคะ
ใช่
จริงๆชอบตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้วครับเพราะว่าแบบขับเข้ามาก็รู้เลยว่านี่เซ็นทรัลนครปฐมเหมือนแบบดีไซน์ข้างนอกเนี่ยสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองนครปฐมได้แบบดีมาก
ค่ะ อ่า อ่า
รู้สึกว่าเหมือนเราแบบได้เอกลักษณ์ขององค์พระปฐมเจดีย์ออกมาอยู่แบบอยู่ในห้างเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ คือเหมือนแบบว่าได้กลิ่นอายเนาะของแบบบางคนอาจจะไม่เคยมานครปฐมไม่เป็นยังไง
ใช่
มาเซ็นทรัลถึงแล้ว ถึงนครปฐมแล้ว
ใช่ เห็นแล้วรู้เลย
รู้เลยอ่ะน้องจีน่าล่ะคะ
ครับ
ค่ะก็ขับรถเข้ามาก็รู้เลยว่าห้างสวยมาก และที่สำคัญคือร้านค้าเยอะมาก แล้วก็ชอบตรงที่เขาเป็น pet friendly ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเลี้ยงน้องแมวก็เลยแบบว่าชอบมาก แล้วก็มองไปมุมไหนก็สวยไปหมดสามารถเซลฟี่ได้ทุกมุมเลยค่ะ
อันนี้เจนนี้เขาต้องเซลฟี่ทุกมุม
ใช่ค่ะใช่
แต่เขามีจุดนะด้านบนเขาอ่ะมีแบบว่าจุดถ่ายรูปเต็มไปหมดต้องลองขึ้นไปดูนะคะ คุณโบ๊ทล่ะคะคุณโบ๊ท
ครับผมเมื่อกี้ก่อนงานจะเริ่มครับ ก็แอบไปเดินมาแล้วด้วย เรียกได้ว่าทั้งโซน indoor outdoor คือแบบบรรยากาศดีทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยรวมถึงครอบครัวด้วยครับ แล้วก็แน่นอนเหมือนกันครับ
อ่า
ถูกใจทาสแมวจะพาลูกๆมาเดินเล่นครับผม
แหมน้องเรนเดียร์ล่ะคะ
ค่ะก็ขอเสริมกับทุกคนเลยนะคะว่า เซ็นทรัลนครปฐมเนี่ยเรียกได้ว่ามีทุกอย่างมีครบจบในที่เดียวเลย เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะเป็นห้างในดวงใจของเดียอีกที่หนึ่งที่จะมาบ่อยๆค่ะ
ค่ะ นี่มาได้เลย
อุ๊ยคุณลูกค้าแบบดีใจแล้วนะเนี่ยพูดเอาใจสุด
ใช่ เอาจริงๆนะไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะ
ๆใช่ค่ะ
คือเราสามารถมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คือแบบว่าถึงแล้วหลับมาหนึ่งตื่น
ใช
หรือว่าแบบบางทีขับรถมาชิวๆแล้วรถไม่ได้ติดด้วย
่ ใช่ค่ะ หรือว่าบางคนไปไหว้พระเสร็จร้อนไม่รู้จะไปไหนมาเซ็นทรัลนี่ก็ได้ค่ะ
ใช่ ซึ่งจริงๆอ่ะ เวลาเราขับจากบ้านเราอ่ะ ไปห้างในกรุงเทพบางทีก็ชั่วโมงกว่า
ใช้เวลาเท่ากัน
แต่ขับมานี่ถึงเหมือนกัน
ใช่
เออ นะ เอาจริงๆนะ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ ครบรอบ1 ปีนะคะ อยากให้นักแสดงทั้ง6ท่านอวยพรให้กับเซ็นทรัลนครปฐมหน่อยดีกว่าค่ะ อ่ะ เริ่มที่คุณป๊อปไล่เรียงไปเลย
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเซ็นทรัลนครปฐมด้วยนะครับ ก็ครบรอบ1 ปีแล้ว ที่นี่ก็มีรวบรวมร้านค้าต่างๆ แล้วก็มีหลากหลายอย่างให้พี่น้องทุกๆคนได้เข้ามาเที่ยวชมหรือว่าเลือกซื้อของอะไรเงี้ยก็ดีใจที่เซ็นทรัลนครปฐมแบบอยู่คู่กับคนนครปฐมไปก็ขอให้อยู่คู่กับคนนครปฐมตลอดไปครับขอบคุณครับ
อ่า
ค่ะ
น้องตีน่าค่ะ
ครบเลย ก็ขอแสดงความยินดีกับเซ็นทรัลนครปฐมด้วยนะคะ เป็นห้างที่อยู่คู่คนไทยมาตลอดเลยค่ะ ก็ขอให้ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
นี่
เขินนิดนึงค่ะน้องเขามาครั้งแรก ออกงานครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจให้กำลังใจน้องแต่ว่า
ให้กำลังใจน้องหน่อยได้ไหมคะขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องจีน่าหน่อย น้องจีน่าเขินหรือเข้าไปดูน้องจีน่าไลฟ์
ค่ะ
TikTok ได้ให้กำลังใจน้องจี
ใช่ค่ะ ก็สำหรับโบนะคะ ก็ขอ Happy Birthday นะคะ ทางเซ็นทรัลนครปฐมค่ะ ครบรอบ 1 ปีแล้วอายุ 1 ขวบแล้วนะคะ น้องเซ็นทรัลนครปฐมก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นของที่คู่อยู่กับจังหวัดนครปฐมต่อไปเรื่อยๆนานๆเลยนะคะ แล้วก็มีของกินอร่อยๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆ เครื่องสำอางเสื้อผ้าใดๆมาอัปเดตหนูก็จะมาช้อปปิ้งที่นี่เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่า I love เซ็นทรัลค่ะจุ๊บๆ
จุ๊บจุ๊บคุณพลค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเซ็นทรัลนครปฐมด้วยนะครับผมที่ครบรอบ1 ปีก็ขอให้ ก้าวแบบแข็งแรงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในปีที่2 3จนถึงแบบ100 ปีพันปีเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้ผู้บริหารทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยนะครับผม
นี่ขอเผื่อไปถึงท่านผู้บริหารเลยให้สุขภาพแข็งแรงบริหารไปจนอีก
ใช่ครับ
30-50 ปีไปเลย
ใช่
เรนเดียร์ค่ะ
ค่ะก็วันนี้เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่มาได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของงาน anniversary นะคะก็คือครบรอบ1ปีของเซ็นทรัลนครปฐมก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ รักเซ็นทรัลนครปฐมแล้วก็ใครที่มาในวันนี้ก็สามารถเดินดูเดินชมได้ลองเปิดใจดูค่ะก็ยินดีด้วยค่ะ
คนสุดท้ายไม่ต้องเครียดนะคะ
คนสุดท้าย อ๋อครับผมเป็นเกียรติ
แววตาคุณดูเครียดมากเลยนะคะคุณโบ๊ท
ตามผมดูสิ้นหวังมาเลยครับ จริงๆบอกว่าต้องแสดงความยินดีครับครบรอบ1ขวบครับผมก็อยากให้อยู่คู่คนไทยอยู่คู่ชาวนครปฐมไป10ขวบ100ขวบเลยครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าถึงจะเป็นเซ็นทรัลเหมือนกันแต่ว่าหลังจากที่เดินมาแล้วแล้วก็สัมผัสบรรยากาศของชาวนครปฐมแล้วความเป็นเอกลักษณ์ความน่ารักของเซ็นทรัลนครปฐมไม่เหมือนที่ไหนอย่างแน่นอนครับ
นี่ ฝากเซ็นทรัลนครปฐมไปแล้วนะคะครบรอบ1 ปีไปแล้วนะคะเหลืออีก3 ตอนแล้ว ให้นักแสดงทั้ง6 คนเนี่ยฝากละครของตัวเองหน่อยดีกว่าค่ะ ไล่เรียงแล้วค่อยมาคู่สุดท้ายพัฒนา
จากพี่โบ๊ทก่อนก็ได้ค่ะ
ตามที่คุณโบ๊ทก่อนเลย
โอเค
ดีใจเลยใช่ไหมคะ
ดีใจ
ครับผมก็ ฝากละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว EP 21 22 23 ครับผมก็ฝากให้กำลังใจคุณช้างด้วยในการที่จะคอยไปให้ทั้งคู่เนี่ยเขารักกันด้วยราบรื่น แล้วก็คอยเป็นกาวเชื่อมใจให้กับคุณแม่เนี่ยมายอมรับในตัวแม่บุญตาสักทีหนึ่งครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ
ค่ะเรเดียล่ะคะ
ค่ะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ดูละคร3ตอนสุดท้ายคือจะบอกว่าสำคัญมากจริงๆ อยากให้ดูสดกันเยอะๆ เพราะว่าอยากให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกัน และถึงลำเจียกจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็ให้ลุ้นอีกว่าลำเจียกจะมาอีกไหม อันนี้ก็อยากให้ลุ้นกันอีกทีค่ะ อยากฝากละครใช่
ค่ะ คุณป๊อปล่ะคะ
โอเคครับ ก็ 20 ตอนเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย แต่ผมรับรองว่าอีก 3 ตอนสุดท้ายเนี่ยเรื่องเยอะกว่าเดิมแน่นอน ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นแบบต่อกันจนจบไปเลยจน 23 EP อะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพ่อเผือกด้วยนะครับ ในคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์อีก 3 ตอนสุดท้ายครับ
ค่ะ อะไรอ่ะ ทำไมเธอกรีดกับที่รักของฉันน่ะ มีป้าย นูนอันนั้นชูอย่างใหญ่ โบนี่มุบมิบอยู่ตรงเอว
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่ะน้องจีน่า
ค่ะก็ฝากละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นะคะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาสนุกเข้มข้นมากแล้ว แต่ว่า EP ที่เหลือเนี่ยสนุกมากๆ คือพลาดไม่ได้เลย ถ้าใครพลาดสัก EP คือจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่ามันสนุกมากๆค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนไปดูสดกันเยอะๆนะคะ
นี่
เก่งมากลูกเก่งมาก
คุณโบให้กำลังใจน้องแบบ
เป็นกำลังใจให้มากๆหายใจเข้าลึก ค่ะก็3ตอนสุดท้ายย้ำอีกครั้งนึงนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มารับชมละครนะคะ ด้วยคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะ ทางช่อง3นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็คือเริ่มเปิดทีวีดูได้เลย หรือว่า 2 ทุ่มปั๊บนั่งหน้าจอทีวีก็ได้ หรือว่าจะรับชมทางออนไลน์ก็ได้สำหรับใครที่ไม่ว่างแต่อยากให้ดูสดมากๆเลยนะคะ ก็ โบเชื่อว่าอาจจะมีหลายๆคนได้เสียน้ำตาเพราะโบอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้
เฮ้
นะคะ
ย
ใช่ไหมคะ
spoil ปะเนี่ย spoil เปล่า
ก็ต้อง spoil นิดนึงเพราะอยากให้เขาดูจริงๆจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยแล้วไปดูภาพก็ได้แต่ก็อยากจะแบบเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะมีตรงนี้มีใครได้รับชมละครของพวกเราบ้างไหมคะ
นี่ดูหมดเลยค่ะดูหมดเลย
มีไหม ข้างบนมีไหม
นี่ดูหมดเลยด้านบนก็ดูอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมๆกันด้านหลังแล้ว
หุย เอ้ย ยังไม่มา
อ๋อละครยังไม่มา
มาวัน วันไหนนะอ๋อพุธพฤหัส
พุธพฤหัส
วันพฤหัส พุธพฤหัสนะ
<laughs> มาวันพุธพฤหัสนะคะทุกคนพี่พลฝากต่อเลยค่ะ
ค่ะ
โหเขาฝากกันไปหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับผม3ตอนสุดท้ายนะคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะครับทุกคือวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่อง3ก็ก่อน สองทุ่มครึ่งเนี่ยถ้าไม่มีอะไรทำนะครับก็มาเดินเซ็นทรัลนครปฐมได้นะครับผม
ถูกต้อง
แล้วก็พอ สองทุ่มครึ่งปุ๊บกลับบ้านไปเปิดทีวีดูคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ครับ
ก็คือมาเดินเซ็นทรัลแล้วก็พอเดินกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บกลับบ้านเปิดทีวี
ใช
ใช่ครับ
่
ดูพวกเราทั้ง6คนได้เลย
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงทั้ง6ท่านด้วยค่ะ แต่ว่าทั้ง6ท่านยังอยู่กับเราบนเวทีอยู่นะคะเพื่อเฉลิมฉลองนะคะเซ็นทรัลนครปฐมนะคะ First Anniversary Celebration นะคะปฐมบทของความสุขนะคะลำดับต่อไปนะคะเราจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะกับการเฉลิมฉลองนะคะในวันนี้ของเรานะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านอโรชานันทมนตรีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะ และขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านของเรานะคะขอเรียนเชิญคุณสุเมธจันทอินยงค่ะ ผู้จัดการทั่วไปนะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครปฐมค่ะ และอีกหนึ่งท่านของเรานะคะ ขอเรียนเชิญน้องภูนสุขด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะท่านอโรชานะคะและคุณสุเมธนะคะไป ตรงจอของเราได้เลยนะคะเดี๋ยวบูมจะให้สัญญาณนะคะ แตะที่ตรงกล่องจดหมายนะคะ เอานะคะพร้อมแล้วนะคะ5 4 3 2 1และนี่นะคะคือเซ็นทรัลนครปฐมค่ะ First Anniversary Celebration ปฐมบทของความสุขขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งผู้บริหารนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะแล้วก็แฟนๆของศิลปินดาราทั้งหลายเลยนะคะ ที่มากันในวันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกนะคะว่าครบรอบ1 ปีนะคะวันเกิดของเซ็นทรัลนครปฐมเนี่ยนะคะเราได้มากันสถานที่แห่งนี้นะคะผู้เคยมาถ่ายรายการนะคะที่เซ็นทรัลนครปฐมนี่แหละเดินเล่นแบบสนุกมากๆเลยนะคะมีหลายจุดเนี่ยให้เช็คอินให้ถ่ายภาพให้นั่งพักนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีหลายโซนด้วยนะคะทุกคนก็สามารถที่จะเดินช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เดินเล่นเหมือนกับที่บูมได้มีโอกาสได้เดินได้เช่นเดียวกัน